สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองครับ ก็วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วเนาะ ก็จะเป็นคันนี้เลย นี่ ISUZU FRR หนึ่งเก้าศูนย์ ปี ห้าห้า เนาะ ก็ดูภายหน้ากันก่อนเลย ภายหน้าก็เดิมๆเลยครับ ไม่มีอะไรตกแต่งเลย ไม่เฉี่ยวไม่ชนเลยนะครับ เดิมๆเลย ประมาณนี้เนาะ กระจงกระจกอยู่ครบ ก็เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันนะครับผม ว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับ ก็ภายในรถก็เดิมๆเลยครับ สะอาดสะอาด เจ้าของเก่าดูแลรถดีมากเลยครับผม ก็พวงมาลัยก็จะมีปลอกหุ้มเนาะ นิ่มๆเลย ขี่ทางไกลสบายแน่นอน ประมาณนี้ หัวเกียร์ก็สูงๆเลยครับ อยู่ในระดับที่องศาแบบขับแล้วสบายเลยครับ ขี่ทางไกล ประมาณนี้เนาะ เบรกมงเบรกมือก็ตึงๆเลยครับ เบาะก็ไม่มีร่องรอยการฉีกการขาดเลยเนาะ อ่า ประมาณนี้ ยังไงเบาะยังอยู่ดีอยู่เลย พรมที่พื้นนะครับ นิ่มๆเลยครับ อยู่แบบอย่างดีเลยครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดเลย ก็แอร์เย็นนะคันนี้ แอร์เย็นวิทยุอยู่ครบ ฟังใช้งานได้ปกติเลย นี่ประมาณนี้ อ่า ก็หลังคงหลังคาครับ กันดงกันแดดยังอยู่ดีเนาะ นี่ใช้งานได้ปกติ เก๊ะเก๊ะอะไรก็ยังเปิดใช้งานได้นะครับ หลังคงหลังคาไม่ผุนะครับผม อยู่ในสภาพที่ออกจากศูนย์เลย ประมาณนี้ ส่วนหน้าไมล์ก็เดี๋ยวผมถ่ายหน้าไมล์ให้ดู หน้าไมล์จะอยู่ที่ แปดแสนกว่าโลนะครับผม ปีห้าห้าวิ่งแปดแสนกว่าโล ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ ภายในยังสภาพดีอยู่ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมภายนอกกันว่าเป็นไง ตามมาเลย ก็นี่ครับ ยางเป็นไฟเออร์สโตนนะครับ ตามนี้เลยร่องดอกยังลึกๆอยู่ ใช้งานได้อีกนานเลยครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนตู้นี่ก็สภาพก็ตามการใช้งานนะครับ แต่ก็ถือว่ายังขอบยังอะไรยังดีอยู่นะครับ ยางเยิงยังสามารถใช้งานได้อีกนานเลย คันนี้คัสซีสเปคก็จะเป็น หกจุดห้า เมตรนะ ความยาวคัสซีก็ประมาณนี้สำหรับตู้คันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคตู้กัน ว่าจะเป็นยังไง อ่า ดูนะครับ ตู้ก็ยังสะอาดสะอาดอยู่เลยครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ก็คือซื้อไปวิ่งงานได้เลย ไม่ต้องจอดไม่ต้องซ่อมอะไรเลยครับ สเปคตู้ก็จะอยู่ที่ความยาว หกจุดหก เมตรนะครับ ความกว้างก็ สองจุดสอง เมตร ส่วนความสูงก็ สองจุดสอง ครับ เท่ากันเลย นี่คือสเปคคร่าวๆเนาะ ก็คือซื้อไปวิ่งงานได้เลย ประมาณนี้ โอเค เรามาดูฝั่งนี้กันว่าเป็นยังไง ฝั่งนี้ก็คือนี่เลยครับ ตามนี้เลย สภาพตามการใช้งานเนาะ ยางหลังก็คือยังพร้อมวิ่งงานอยู่ ใช้งานได้อีกนานเลย อ่า ประมาณนี้ ก็คือเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากเลยครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ ประมาณนี้เนาะสำหรับรอบๆตู้เนาะแล้วก็ภายในรถ ก็เดี๋ยวเรามาฟังราคากันว่าราคาแรงไหมเนาะสำหรับสภาพนี้เนาะหกล้อตู้สิบบาน โอเค ก็ถ้าใครกำลังหาอยู่นะครับ หกล้อตู้สิบบานก็คันนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนซื้อไปพร้อมวิ่งงานพร้อมใช้งานเลย ราคาคันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับผม ฟังไม่ผิดเนาะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ไม่แรงเลยนะครับสำหรับรถสภาพนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม เนาะ หรือว่าจะทักมาที่ Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะครับ เค ยู เอ็ม Corporation หรือว่าจะแอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ เค ยู เอ็ม Corporation นะครับผม ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางของเราเลยเนาะ เราพร้อมยินดีให้บริการตอบทุกคำถามแน่นอนครับ แล้วก็ฝาก TikTok ไว้ด้วยนะครับ TikTok เค ยู เอ็ม Corporation เหมือนกันเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับรถเข้าใหม่วันนี้ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยครับผม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของเราเนาะ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Wow.